พลจินดาวัฒนะครับ
ท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับ ผมนายแพทย์อำพลจินดาวัฒนะ สมาชิกวุฒิสภาครับขอบพระคุณที่ได้ให้โอกาส อภิปรายต่อรายงานดีๆนะครับ โควิดผลกระทบต่อความมั่นคง ของคณะกรรมาธิการการทหารและความมั่นคงของรัฐของวุฒิสภาครับ รายงานฉบับนี้ก็เป็นรายงานที่ดีอีกฉบับหนึ่ง นะครับที่ทำให้ พวกเราในฐานะสมาชิกวุฒิสภาได้มีโอกาสศึกษา แล้วก็ได้มีโอกาสอภิปรายเพื่อจะเสริมเติมเต็มหรืออาจจะเป็นประเด็นมุมมอง เพิ่มเติมนะครับ ท่านประธานที่เคารพครับรายงานฉบับนี้มีความตั้งใจทำงานมากนะครับ ในหมวดบทที่2และบทที่4ถึงบทที่2ถึงบทที่3เนี่ยนะครับ ถ้าอ่านโดยไม่ดูหน้าปกแล้วก็ไม่ดูข้างหลัง นะครับวิเคราะห์ไว้ดีมากเลยนึกว่าเป็นรายงานสาธารณสุข <laughs> เพราะว่าคณะกรรมาธิการชุดนี้ท่านได้ศึกษาที่เกี่ยวกับเรื่อง สถานการณ์ของสุขภาพ และเกี่ยวกับโควิดไว้อย่างมากทีเดียวนะครับเพื่อที่จะเอามาเป็นข้อมูลสนับสนุนในข้อเสนอที่จะมองเรื่องมุมมองความมั่นคงของรัฐนะครับ ผมมี2ประเด็นครับท่านประธานครับ ประเด็นที่1ทางคณะกรรมาธิการหลังจากที่ได้ทบทวนสถานการณ์แล้วได้มีการวิเคราะห์ไว้ในบทที่4ซึ่งก็พูดถึงแนวโน้มความเปลี่ยนแปลงในบริบทโลก มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด4ข้อผมคิดว่านี้ชัดเจนนะครับ ในทางวิชาการและทางสังคม ก็มีการวิเคราะห์ไว้แล้วท่านก็ได้สรุปรวบยอดเอาไว้นะครับ ในถัดมาในหน้า51ได้มีการวิเคราะห์ แนวโน้มความเปลี่ยนแปลงภายในประเทศนะครับ ซึ่งก็น่าสนใจอย่างมากเพราะตรงนี้มันจะเป็นเรื่องใกล้ตัวละ ตั้งแต่เรื่องของ ความสัมพันธ์รัฐเชิงรวมศูนย์ ความเชื่อมั่นของรัฐบาลเพิ่มมากขึ้น นะครับในข้อ1รวมศูนย์เนี่ย ก็มีเพื่อนสมาชิกได้อภิปรายไปอยู่ นะครับ ผมข้ามไป ประเด็นที่2เรื่องความเชื่อมั่นรัฐบาลเพิ่มมากขึ้นถ้าเราอ่านในเนื้อหาสาระเนี่ย ก็มองว่าทางโควิดเนี่ยสถานการณ์ที่รัฐบาลได้ดำเนินการนั้นจะทำให้การจัดการเรื่องอื่นๆและไประยะยาวดีขึ้นอันนี้ผมฝากกลับเรียนท่านคณะกรรมาธิการผ่านทางท่านประธานครับ อาจจะต้องทบทวนนะถึงณจุดนี้ อาจจะเอาเรื่องโควิดเรื่องเดียวมาอาจจะไม่ง่ายนักครับเพราะว่าสังคมนั้นสลับซับซ้อนมากกว่านี้เยอะโควิดเป็นเพียงวิกฤตโรค เป็นสงครามโรคหรือเป็นวิกฤตโรคเรื่องเดียว ดังนั้น ในข้อ2หน้า51ที่จะสรุปทำนองนี้ มันจะได้หรือไม่ณถึงวันนี้วินาทีนี้ที่สังคมกำลังเข้าสู่การเกิดความโกลาหลสับสนโอลหม่านและมีความไม่มั่นคงสูงมาก ข้อที่3ครับท่านประธาน ยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงของรัฐขยายตัว อันนี้เห็นด้วยครับ ท่านบอกว่าความมั่นคงกลายเป็นเรื่องความมั่นคงทางรูปแบบ ทางทหารในรูปแบบ แล้วก็ร่วมกับความมั่นคงของมนุษย์ ท่านก็มีเรื่องของสาธารณสุขเกษตรกรรมอาหารภัยพิบัติและอื่นๆ อันนี้เห็นตรงกัน ว่าความมั่นคงในลักษณะใหม่นั้นเป็นเรื่องการทหารและเป็นเรื่องความมั่นคงของมนุษย์อันนี้ก็เป็น ชัดเจนนะครับย้ำเตือน การต่อสู้เชิงวาทกรรมอะไรต่างก็ว่าไปการปฏิบัติการข่าวสารจะมีความรุนแรงเข้มข้นขึ้น นะครับส่งผลให้รัฐมีความจำเป็นต้องทำงานเชิงบูรณาการในฐานะหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ความมั่นคง ผมคิดว่าตรงนี้ก็ดีครับ ท่านได้วิเคราะห์ไว้ตอนข้อเสนอแนะเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้ต้องเอามาขับเน้นให้ชัด ท่านประธานที่เคารพครับผม มีความเห็นว่าสิ่งที่ท่านวิเคราะห์ไว้ตรงนี้น่าสนใจ พูดถึงเรื่องของรัฐที่ไม่ใช่รัฐเป็น non state มากขึ้นอันนี้ชัดเจนสังคมของเราได้พัฒนามานานสมัยก่อนรัฐเป็นพระเอกและเป็นผู้จัดการเป็นผู้บริหารหรือเป็นผู้อภิบาลสังคมเป็นหลักอย่างเดียวเลย จนกระทั่งมีส่วนอื่นๆมากขึ้น ท่านยกตัวอย่างไว้ชัดเจน ความสัมพันธ์ก็จะเกิดความไม่สมมาตรสูงก็จริงอีก เรื่องราวต่างๆก็มีความซับซ้อน ยุทธศาสตร์ความมั่นคงก็มีหลายมิตินะครับ ผมอยากจะกราบเรียนตรงนี้ว่า ในสิ่งที่ท่านวิเคราะห์ตรงนี้ อาจจะต้อง ทำอะไรที่มันไฮไลท์เลยได้ไหมครับเพราะมันสำคัญ อย่างนี้ครับ เมื่อกี้ที่ผมกราบเรียนแล้วว่าในอดีตเนี่ย การอภิบาลหรือ governance เนี่ยเป็นหลักโดยรัฐรัฐคิดและทำทุกอย่าง เพราะฉะนั้นก็จะไปในลักษณะของค่อนข้างรวมศูนย์ พอมายุคหนึ่งเราก็เริ่มกระจายอำนาจอันนั้นก็ว่ากันไป แต่สังคมมีการเติบโตของภาคตลาดคือ market หรือการตลาดหรือภาคเอกชนก็เข้ามามีส่วนสำคัญในการจัดการสังคมสูงมาก สักครู่หนึ่งรายงานฉบับก่อนหน้านี้จะเห็นว่าเป็นเรื่องของเศรษฐกิจเป็นเรื่องของ อุตสาหกรรมการบริการและการพาณิชย์ ดูเหมือน มุมนั้นเนี่ยผมไม่เห็นในการวิเคราะห์เอาไว้ตรงนี้ครับเพราะผมคิดว่าสังคมมี ตลาดหรือทางด้านทุนนี้ใหญ่มาก ในขณะเดียวกันทางด้านสังคมเองคือ civil society ทางด้านภาคประชาชน ท่านพูดไว้ครับประชาสังคมเครือข่ายชุมชนต่างๆมากมาย ก็ผมอยากกลับเรียนย้ำตรงนี้ว่า ถึงวันนี้เรามี3ส่วนนะ ส่วนที่เป็นรัฐ ส่วนที่เป็นเอกชน นะครับตลาดซึ่งใหญ่มากฝ่ายทุน และส่วนที่เป็นภาคประชาสังคมหลากหลายมากเติบโตขึ้นมา3ส่วนนี้ไม่ได้ขาดออกจากกันบางอันก็ซ้ำซ้อนกันซ้อนกันอยู่แต่มันสามารถแบ่งออกเป็น3วง ถ้าเราเรียกว่าตรงนี้เนี่ยเป็นการอภิบาลแห่งรัฐเนี่ย ก็ผมคิดว่าสิ่งที่ท่านได้วิเคราะห์ไว้ก็ค่อนข้างชัดนะครับว่ามันน่าจะเข้าสู่ยุคการอภิบาลแบบหุ้นส่วน Partnership Governance by Partnership นะครับ ถ้าเราวิเคราะห์บนใช้โอกาสของโควิดมาเป็นตัวแบบเกิดขึ้นไม่มีวิกฤตขึ้นเนี่ย ผมคิดว่าข้อเสนอมันจะนำไปสู่การมองว่าการขับเคลื่อนสังคมไปข้างหน้าหรือการอภิบาลสังคมไปข้างหน้าเนี่ยต้องเน้นการอภิบาล แบบ partnership คือแบบหุ้นส่วน นะครับไม่เช่นนั้นเนี่ยเราอาจจะไปเข้าใจว่าครั้งนี้เราจัดการโควิดได้โดย เน้นการอภิบาลโดยรัฐ governance by state เป็นหลัก จริงครับการเกิดวิกฤตโรคภัยไข้เจ็บครั้งนี้เนี่ยที่เรียกว่าเป็นสงครามโรคเนี่ย ต้องอาศัยรัฐที่เข้มแข็ง มีการกำหนดเรื่องการนโยบายการรวมอำนาจและมาตรการต่างๆต้องออกโดยรัฐส่วนกลางเพราะมันเป็นวิกฤตครับ ในภาวะวิกฤตนั้น รัฐที่เข้มแข็งจะทำงานได้ผลครับ แล้วบังเอิญเรื่องของโควิดเป็นเรื่องของสุขภาพ ใกล้ตัวประชาชนเกี่ยวข้องโดยตรงทุกคนกลัวครับ แล้วก็มันกระทบถึงตัวเลย พอเป็นประเด็นอย่างนี้เนี่ยประเด็นเหตุผลที่สองก็คือว่า บังเอิญในสังคมไทยเราได้วางระบบโครงสร้างของระบบสาธารณสุขไว้เนี่ยตั้งแต่ระดับชาติลงไปจนถึงระดับหมู่บ้านและชุมชนเนี่ยค่อนข้างเป็นโครงสร้างที่เต็มพื้นที่แล้วก็เข้มแข็ง มีการจัดการโดยภาครัฐภาคเอกชนจะเห็นไหมครับในระดับโรงพยาบาลใหญ่เนี่ยทั้งภาครัฐภาคเอกชน เป็นหุ้นส่วนที่สำคัญ ไหลเลียงลงไปจนถึงข้างล่างก็จะพบว่าภาคประชาสังคมและสังคมทั้งสังคมเข้ามาเป็นหุ้นส่วนที่สำคัญ ถ้าสังเกตให้ดีการอภิบาลครั้งนี้เป็นการอภิบาลแบบหุ้นส่วนชัดเจนครับจากกรณีโควิด ด้วยเหตุผลนี้เนี่ยผมคิดว่าข้อวิเคราะห์ตรงนี้จนนำไปสู่ข้อเสนอเนี่ย น่าจะได้ข้อเสนอที่สำคัญเลยครับว่า ถ้าเราคิดถึงความมั่นคงแห่งรัฐซึ่งเป็นเรื่องทั้งแบบรูปแบบทหารและความมั่นคงมนุษย์และความมั่นคงทางสังคมเนี่ย โมเดลของการอภิบาลสังคมไปข้างหน้า โดยเฉพาะเรื่องที่สลับซับซ้อนยิ่งกว่าโควิด ปัญหาสลับซับซ้อนความสนอกสนใจผู้คนที่หลากหลายมากเนี่ย การจัดการสังคมเพื่อจะให้สังคมเรามีความมั่นคง ดูเหมือนว่าจะต้องไปสู่การอภิบาลโดยหุ้นส่วน3ภาคส่วนที่ผมกราบเรียนแล้ว รัฐ เอกชนประชาสังคม นะครับสำคัญด้วยกันทั้ง3ฝ่าย แล้วก็ดูเหมือนเป็นการก้าวย่างในอนาคตของประเทศเราไปสู่การจัดการแบบนั้น ผมนั้น ก็เป็นข้อเสนอที่ฝากเรียนท่านประธานว่าท่านได้วิเคราะห์ไว้ดีแล้ว แล้วก็ใช้รูปแบบของโควิดแต่ตอนเสนอตอนท้ายผมคิดว่าจุดนี้น่าจะสำคัญครับ ถ้าเราไปเข้าใจผิดเราจะคิดว่าต้องให้รัฐเท่านั้นที่สตรอง แล้วก็อันอื่นนั้นแค่เป็นตัวประกอบ แต่ถ้าเราให้ทำให้สามภาคส่วนนี้มีความสำคัญแล้ว อภิบาลหรือจัดการสังคมร่วมกันในลักษณะหุ้นส่วนคำว่าหุ้นส่วนไม่ใช่มีส่วนร่วมนะครับมีส่วนร่วมก็แค่มีคนเข้าไปร่วมกับคนอื่นแต่หุ้นส่วนนี่คือเท่าเทียม นะครับในทุกๆมิติในทุกๆเรื่องที่จะขับดันขับเคลื่อนครับอันนี้ก็เป็นประเด็นใหญ่ที่ผมขออนุญาตฝากกับเรียนในเชิงของข้อเสนอแนะแล้วก็เป็นแลกเปลี่ยนความคิดครับท่านจะเห็นเหมือนเห็นต่างอย่างไรก็สุดแล้วแต่ทางคณะกรรมาธิการ ข้อ2เป็นประเด็นเล็ก ซึ่งก็ใหญ่ และสัมพันธ์กัน ในหน้า54ครับท่านได้พูดถึงตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนแล้วท่านก็พูดถึงว่าน่าจะเป็นยุทธศาสตร์ในการขับเคลื่อนความมั่นคงของประเทศไทย ก็ผมเห็นด้วยครับในฐานะที่ทำงานเรื่องปฏิรูปสังคม แล้วก็มีส่วนในการติดตามเสนอเร่งรัดการปฏิรูปเรื่องนี้ในจุดของการปฏิรูปสังคมสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ความมั่นคงคือตำบลควรจะเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ในการพัฒนาเพราะในพื้นที่ตำบลนั้นมีองค์ประกอบ3ภาคส่วนที่ผมกราบเรียนเมื่อสักครู่แล้วครบถ้วน ที่เรียกว่าจตุพลังหรือ4ภาคครับ ในภาครัฐนั้นมีท้องถิ่นคืออบท.เทศบาลในระดับตำบลนี่มีครบเลยนะครับ และก็ยังมีกลไกของรัฐบาลส่วนภูมิภาคกำนันผู้ใหญ่บ้านมีครบถ้วนเลยอันนี้คือสดมเป็นสองพลังแต่อยู่ในมุมเดียวคือมุมภาครัฐครับ อันที่สองคือ ภาคสังคม ในตำบลนั้นมีสภาองค์กรชุมชนตำบล มีการรวมตัวของภาคประชาสังคมอันนี้เป็นภาคประชาสังคมซึ่งเป็นสดมที่สำคัญ และในมุมที่4นั้นยังมีหน่วยงานของรัฐมีเอกชนและมีหน่วยงานอื่นๆที่อยู่ในระดับตำบล ระดับตำบลพื้นที่ตำบลมีกลไก4ภาคส่วนซึ่ง ถ้าเรียกเป็นลักษณะของพลังก็คือมี3ฝ่ายครบถ้วน เป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่น่าจะได้มีการส่งเสริมสนับสนุน ให้ตำบลได้มีการรวมตัวกันบริหารจัดการกันเองโดยข้างนอกไปสนับสนุนเขาให้เต็มที่ผ่านกลไกอย่างที่ผมกล่าวเรียนแล้ว วิกฤตโควิดได้สาธิตให้เห็นแล้วว่าเขาทำได้ ถ้าให้นโยบายให้ทรัพยากรให้โอกาสที่ดีเขาทำได้ครับเพราะฉะนั้นบทเรียนตรงนี้ผมอยากจะกราบเรียนว่าเห็นด้วยอย่างยิ่งแล้วก็ถ้าคณะกรรมาธิการจะได้กรุณา เขียนย้ำให้มันชัดไปเลยครับเพื่อเราจะได้ร่วมกันรวมพลังในการขับเคลื่อนเรื่องของตำบลเข้มแข็งมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเพื่อตอบสนองสอดรับกับการจัดการสังคมใหญ่คือการบริหารหรือการจัดการหรือการอภิบาลแบบหุ้นส่วนกราบขอบพระคุณท่านประธานครับ
ครับขอบคุณท่านอำพลจิน